เอาละครับ วันนี้เราจะมารีสัตว์ เรามีงบแค่สามช่อง เราก็จะรีนะครับ พร้อมแล้วไปลุยกันเลย เอออย่ามาทำไมเอามาทำไม เอาไหมเอาไหม อย่างน้อยก็ดีกว่ามานาวะ <laughs> เนี่ยแล้วก็ดีกว่าฟื้นมานาวะ โอ้โหเห็นกูบอกว่าดีมันเอามาให้สองอันเลยเป็นไงล่ะ ทัวกูหงายหลังมา knockback knockback อะไรออกอะ ช่องสามมันก็ช่องสามมันก็โอเคนะ เอาช่องนี้แหละออก เจ้าดาว ดาวมาดาวด้ำดึกก่อนดีกว่า ไป โอ้ยแท็กเตก็ยังดี มันได้เป็น damage ด้วย damage หมื่นสองเนี่ยวัน วันนั้นผมก็รี